สวัสดีค่ะ ที่เห็นอยู่นี้เป็นไผ่ข้าวหลามเปาะนะคะ จากการเปรียบเทียบนะคะทางสวนได้ ลองตัดนะคะใน ลำต้นดูนะคะสำหรับไผ่ที่ ปลูกกลางแจ้งนะคะจะมีอยู่ชุดหนึ่งนะคะที่ทางสวนปลูก อยู่หัวแถวนะคะซึ่งตัวนั้นจะโดนแสงแดด ตลอดทั้งวันเลยนะคะแล้วก็มาเปรียบเทียบใส่กับตัวนี้ที่ถ่ายคลิปวิดีโอให้ได้รับชมกันอยู่ณตอนนี้นะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่ทางสวนนำมาปลูกแซมนะคะตัวนี้ก็จะปลูกแซมระหว่างไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์สามค่ะ นี่เลยอันนี้ก็จะเป็นไผ่ข้าวหลามเปาะเช่นเดียวกันนะคะ จะปลูกแซม สังเกตได้นะคะว่าไผ่ ที่อยู่กลางแจ้งกับไผ่ที่ อยู่ระหว่างต้นไม้อื่นนะคะหรือว่าระหว่างต้นไผ่ เปรียบเทียบไม่เห็นได้ชัดเจนเลยนะคะว่าไผ่ที่อยู่ กับ ต้นไม้อื่นนะคะ ก็ก็คือไผ่ตัวที่เห็นอยู่ข้างหน้าคือตัวที่ทางสวนนำมาปลูกแซมนะคะคือปลูกสับหว่างระหว่างต้นไผ่นะคะ เห็นอ่า รูนะคะรูที่เราจะใช้งาน ได้เร็วนะคะถ้าเปรียบเทียบกับตัวที่ โดนแสงแดดตลอดทั้งวันนะคะทำให้ต้นไผ่ยืดตัวขึ้นหาแสงแล้วก็ปรับสภาพนะคะทำให้ ได้ลำใช้งานได้เร็วขึ้นนะคะ ดูจากเยื่อนะคะอันนี้ก็คือลำใช้กรรไกรตัดแล้วลำแตกนะคะแต่ว่าเยื่อของเขา เยื่อของเขาดีเลยนะคะนี่เยื่อไม่ฉีกขาดค่ะ ตัวนี้เป็นชุดเดียวกันนะคะกับต้นพันธุ์ที่ทางสวนมีซึ่งก่อนหน้านี้นำมาปลูกไว้นะคะ ก็เริ่มทยอยแทงหน่อออกมาเรื่อยๆนะคะสำหรับช่วงนี้ สำหรับท่านใดนะคะที่ สนใจต้นพันธุ์ปลูกนะคะ ทักมาพูดคุยกับทางสวนได้ค่ะไผ่ข้าวหลามเปาะนะคะ ทางสวนก็จะมีเป็นไผ่สองสายพันธุ์นะคะที่ใช้เผาข้าวหลามเป็นไผ่ข้าวหลามกาบแดงนะคะแล้วก็ ไผ่ข้าวหลามเปาะตัวนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ท่านใดมีข้อมูลสอบถามก็ทักมาพูดคุยกับทางสวนได้อีกเช่นกันนะคะทักมาได้เลยที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร แอดไลน์เพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า ติดตามคลิปวิดีโอไผ่หลากหลายสายพันธุ์ของทางสวนได้ค่ะผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ